สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับทีนี้เรามาดูกันดวงของชาวกันย์ลัคนากันย์จะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวกันย์ได้เป็นไพ่ Queen of Wands Two of Wands เก้าไม้ ไนท์ถือดาบแล้วก็เป็นไพ่ไนท์ถือเหรียญนะครับโอเคไพ่เนี่ยมีไพ่ negative อยู่ใบเดียวเนาะนอกนั้นก็ถือว่าเป็นไพ่กลางๆถือ มีดีอยู่ใบหนึ่งเนาะดีดีอยู่สองใบนอกนั้นก็กลางๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวกันย์ลัคนากันย์จะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ของคุณเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะในตำแหน่งกลางฟ้าเรือนที่สิบของลัคนาตำแหน่งบุญกรรมได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรแล้วก็ตำแหน่งอุจจาวิราชแต่มันก็ถึงเรือนเกณฑ์ลัคนาเพราะอยู่ในตำแหน่งที่สิบเนาะก็เป็นตำแหน่งที่โอเคตำแหน่งที่ดีแหละถึงแม้จะได้ตำแหน่งปรเกษตรเนาะปรเกษตรเนี่ยแปลว่าไม่ใช่ตัวของตัวเขาเองอ่ะมันหมายถึงเขาอาจจะดูอ่อนกำลังลงกับความรู้สึก หรือเขาอาจจะคิดหรือทำอะไรเนี่ยสอดคล้องไปกับเรามากขึ้นต้องใช้โอกาสในการปรับและการเปลี่ยนแปลงให้เขาเนี่ยเข้าหาเราดีขึ้นแต่มันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าดาวประจำตัวเนี่ยเวลาโคจรไม่ ไม่สัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเรือนที่ดีที่มันเป็นปะเนี่ยแบบเนี้ยมันคือการคิดเป็นสองนะครับ two of one ไปอยู่ในราศีเมถุนเป็นราศีชั้นที่สามก็คือเรียกว่าในตำแหน่งเป็น อุภยราศีนะครับอุภยราศีแปลว่าราศีชั้นที่สามเป็นราศีที่อ่อนกำลังลงมากๆเลยเลยทำให้ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นตำแหน่งปาละเกษตรจึงทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของความคิดที่ดูโอนโอนเอ็นไปนิดนึงอาจจะแบบ ปักหลักปักฐานได้ลำบากหน่อยในเรื่องของความคิดอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาดูมีความรู้สึกที่อาจจะแบบคิดอะไรยังคงต้องใช้เวลาหรือต้องแบบดูสถานการณ์ประเมินก่อนอะไรแบบนี้เป็นต้นอิทธิพลของ ดาวเสาร์ที่เคยโคจรทับในเรือนคู่นะครับก็โคจรถอยหลังลงมาอยู่ที่เรือนอริแล้วทำให้อุปสรรคและปัญหาของความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆความกดดันเนี่ยในถือไม้เนี่ยในอดีตเนี่ยนะครับค่อนข้างลดลงนะค่อนข้างลดลงค่อนข้างดีขึ้นรู้สึกว่ามันจะดูมีการแบบ ปักหลักปักฐานได้ดีมากขึ้นจากไหนถือเหรียญแต่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอยู่นะครับคือโดยเฉพาะชาวกันเนี่ยดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งสงครามอยู่แล้วเวลาโคจรเนี่ยมาทับลัคนาชาวกันอยู่ในช่วงเนี้ยได้ตำแหน่งเป็นดาวยงยศและดาวมหาจักรทำให้เราต้องบุกบ่าฝ่าฟันให้เราต้องแบบหุนหันพลันแล่นคิดอะไรเนี่ยอาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจได้นะครับไหนถือดาบอันเนี้ยก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับอันนี้ให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายว่า ผมอ่านดวงดาวควบคู่กับไพ่นะครับว่าใครเกิดอะไรยังไงแต่เราก็ยังมี passion แรงดึงดูดที่ดีเนื่องจากดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นตำแหน่งราชาโชคและได้ตำแหน่งเป็นอุดมอ่านระชาวกันนะครับก็เลยทำให้แบบมีอุดมสมบูรณ์มีความสุขความสมหวังมีเสน่ห์เมตตา Queen of Wands เกิดขึ้นครับมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองดูดีมีเสน่ห์ดูมีออร่านะครับดูมีแบบ แพรวพราวอะไรประมาณนี้ทำให้ความสัมพันธ์อาจจะดูมี passion มีแรงดึงดูดมีความประทับใจสิ่งดีๆนะครับในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกันลัคนากันเพิ่มเติมกันต่อนะครับ เขารู้สึกยังไงกันต่อเหมือนคุณแบบมีแรงดึงดูดเขาอะเท่าที่ดูราชินีถือไม้นะนะครับ สิบเหรียญ สิบถ้วยโหชาวกันบอกเลยว่าดีมาก อัศวินถือถ้วยอัศวินถือเหรียญอัศวินถือถ้วย เก้าดาบ ใบสุดท้าย The Fool อิทธิพลใต้สำรับตัวเองนะครับโอเคทีนี้อยากจะบอกชาว กันแล้วก็ลัคนากันอย่างนี้ว่า บางทีอ่ะเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แหละจากไพ่ใบนี้คือเก้าไม้แล้วก็เก้าดาบเก้าไม้กับเก้าดาบเนี่ยเป็นพลังงานที่มันเป็นแบบความลบอะครับมันเป็นอะไรที่คิดมากวิตกกังวลเครียดกับปัญหาสิ่งต่างๆไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเปล่าเข้ามาเกี่ยวพันเพราะมีไพ่เก้าไม้เท้านะครับแล้วเก้าดาบมันก็คือความเครียดความวิตกความกดดันกับปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องงานแล้วลามมาเรื่องความรักก็ได้เพราะว่าดาวคู่เนี่ยไปอยู่ในเรือนการงานของคุณพอดีเห็นไหมมันตรงมากเลยโหราศาสตร์ไทยกับไพ่บอกตรงกันเลยว่าดาวประจำความรักเนี่ยไปอยู่ในเรือนการงานของชาวกันจึงทำให้ชาวกันเนี่ยมีปัญหากับเขาในเรื่องงานเช่นเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เราเพราะว่าเขาอาจจะต้องทำงานเป็นหลักหรือเขาอาจจะต้องแบบไปโฟกัสเรื่องงานแต่เราก็น้อยใจรู้สึกแบบ ไม่โอเคใดๆนู่นนี่นั่นนะครับมันก็มีประเด็นมันก็ต้องใช้อารมณ์ในการตัดสินใจแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลให้ไปคิดต่อสำหรับบางคนเนาะแต่บางคนอาจจะไม่เกี่ยวกับงานแต่มันเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นความเครียดความกดดันหลายๆอย่างที่เขาตัดสินใจไม่ถูกเพราะทางเดินระหว่างเขากับเรามันเดินกันคนละแบบ คนละเส้นทางหรือเปล่าไม่รู้มันเหมือนคู่ขนานน่ะมันเหมือนไปด้วยกันแต่มันก็แบบมีบางอย่างที่ยังแบบมีแกลบหรือมีช่องว่างอะระหว่างกันอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปปล่อยวาง The Fool คุณต้องปล่อยวางความรู้สึกแล้วต้องปรับและเปลี่ยนแปลงให้มากขึ้นไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ Strength Strength คือการปรับและการเปลี่ยนแปลงการทำสถานการณ์ให้มันเข้าสู่ภาวะปกติให้ได้สุดท้ายอ่ะความรักความสัมพันธ์ของชาวกันย์นะครับจะได้สิบถ้วยสิบเหรียญแล้วก็อัศวินถือ เหรียญอ่ะอัศวินถือถ้วยเนาะนี่ประมาณนี้เห็นไหมครับ ความรักความสุขความสมหวังมาเต็มสำหรับชาวกันย์นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยที่เคยทับในเรือนคู่ก็ออกไปแล้วศุกร์ก็เป็นราชาโชคในตำแหน่งอุดมเกณฑ์ได้ตำแหน่งราชาโชคมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเป็นแบบความทวีคูณน่ะกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีและมีแรงดึงดูดใจมี passion หลายๆอย่างที่ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆนะครับแล้วก็มีราชินีถือไม้ที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดูมีอนาคตเพราะตัวคุณเองได้ เสน่ห์เมตตาที่ดีจากดาวศุกร์ที่เป็นราชาโชคและตำแหน่งอุดมเกณฑ์ทำให้ความรักความสมหวังมันอุดมสมบูรณ์เห็นไหมครับสิบเหรียญก็คือความอุดมสมบูรณ์ความมีแบบ สิ่งดีๆตอบรับกันแล้วก็มีความ fulfill successful แบบสิบถ้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่เดินหน้าต่อแบบนี้เป็นต้นมันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์ในช่วงนี้เลยดังนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ปลอดโปร่งโดยที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยนะมันเดินโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิในเรือนคู่ทับในเรือนคู่มันเกิดความอึดอัดมานานเกิดความรู้สึกแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะครับไพ่เนี่ยมันบอกว่ามันมีโอกาสของการ change หรือ transform นะครับเหมือนกับ ดาวพอดีนะครับมันก็ออกไปแล้วดาวศุกร์ก็เป็นตำแหน่งราชาโชคพอดีมันก็เลยพอเหมาะพอเจาะกันพอดีเลยทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีอนาคตที่ดีแบบก้าวทวีคูณเลยเช่นกันนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันต่อไพ่ยังบอกว่าชาวกันย์ลัคนากันย์ใครที่กำลังเศร้าหมองเครียดวิตกกังวลนะครับอะไรเงี้ยหรือคู่ของเรากำลังเป็นภาวะความรู้สึกแบบเนี้ยนะพยายามทำให้เขารู้สึกดีให้ได้โดยการที่เราต้อง ดึงดูดใจนะครับความรู้สึกให้กับเขาคนนั้นมากขึ้นจากราชินีถือไม้ถ้าเรายังอยากมีเขาในชีวิตยกเว้นแต่คุณจะรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้มันอะไรไม่ได้แล้วแสดงว่ามันถึงจุด expire ของชาวกันย์ในสำหรับบางคนที่ไม่เลือกที่จะเดินต่อคุณก็ move on คุณก็ไปหาคนใหม่ที่ดีกว่าโดยเฉพาะ ชาวกันย์เนี่ยจะได้คนใหม่ที่ดีกว่านะครับสำหรับใครที่โสดเนาะจะมีคนเข้ามาจีบมาชอบคุณแหละโดยเฉพาะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็คนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนเหลือธาตุน้ำ อ๋อธาตุน้ำก็มีกรกฎพิจิกมีนครบทุกธาตุเลยนะครับชาวกันย์นี่เปิดดวงเปิดรับนะครับกับความสัมพันธ์เลยบอกเลยว่าดีหมดกับในเรื่องของความรักทุกราศีทุก เพศทุกวัยนะครับนะมีโอกาสสุขสมหวังได้แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคอมมิตเมนต์มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานได้เลยเพราะดาวเสาร์ออกแล้วนะครับดาวเสาร์เนี่ยจะออกในช่วงเดือนกันยายนไปจนถึงเดือน กุมภาพันธ์สิ้นสุดวันวาเลนไทน์พอดีเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อเนาะก็โอเคสำหรับชาวกันย์ก็จะดีแบบนี้เนาะเสร็จแล้วความรักความสัมพันธ์ก็จะไปต่อเราก็สามารถเดินหน้าต่อทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความโดดเด่นเนาะหรือบางคนเนี่ยชาวกันย์อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะครับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับอาจจะเดินไปฮันนีมูนเดินทางไปฮันนีมูนหรือเดินทางไปแบบ เที่ยวนะครับแล้วก็ไปหาคู่หรืออาจจะเจอคู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศสำหรับคนโสดแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับทั้งหมดเนี้ยเป็นเป็นความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกันย์แล้วก็มีโอกาสที่จะสุขและสมหวังแล้วก็ happy ending นะครับสำหรับชาวกันย์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับกด support กดสนับสนุนกับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ